สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้นะคะมาพบกับคุณครู Ratta Poongearn นะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเรียนรู้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้ครูรัตตาด้วยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระเสียงยาว ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกัน3สระนั่นก็คือสระอือ สระอ และสระเออนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สระแรกนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือสระอือนะคะ เด็กๆ สระอือจะเขียนไว้ตรงไหนคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกด เราจะใส่อะไรไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นคะ ออ่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยไปอ่านสะกดคำด้วยกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาอ่านสะกดคำคำที่ผสมสระอือนะคะ เด็กๆ คำที่มีพยางค์เดียวนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า คออือคือ ถออือถือ มออือมือ คำที่มีสองพยางค์นะคะ มออือมือ ถออือถือ มือถือ หออาหา รออือรือ หารือ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา ต่อไปนะคะเป็นสระอ สระอเขียนไว้ตรงไหนคะเด็กๆ สระอเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้แล้วก็อ่านสะกดคำพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอกันบ้างนะคะ เด็กๆ คำที่มีพยางค์เดียวนะคะ เช่นคำว่า ขออขอ ตออตอ หออหอ คำที่มีสองพยางค์นะคะ เช่นคำว่า สออีสี ซอ สีซอ งอองอ งอแอแง งอแง ชออูชู คออคอ ชูคอ สระสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันในชั่วโมงนี้นั่นก็คือสระเออ สระเออนะคะ ก็จะเขียนไว้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านสะกดคำกันเลยค่ะ มาฝึกอ่านคำที่ประสมสระเออนะคะ คำที่มีพยางค์เดียวนะคะเช่นคำว่า ทอเออเธอ บอเออเบอ รอเออเรอ คำที่มีสองพยางค์นะคะเช่นคำว่า ลออะละมอเออเมอเลอ จอเออเจอทอเออเธอเจอเธอ ออัมอัมพอเออเพออำเภอ ในชั่วโมงนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปกี่สระคะ3สระนะคะนั่นก็คือสระอือสระอและสระเออนะคะครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ทบทวนบทเรียนกันนะคะอย่าลืมหาคำที่ประสมสระ อือสระอเออนะคะมาสระละ5คำนะคะแล้วก็ฝึกอ่านคำที่เด็กๆเนี่ยหามาด้วยนะคะในวันนี้นะคะครูก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ